เดตมาตรการเงินอุดหนุนแสนห้าล่าสุดจากประชาชาติรายละเอียดน่าจะครอบคลุมทั้งหมดโดยแบ่งเป็นหนึ่งรถนำเข้าเดดไลน์ต้องจดทะเบียนสิ้นปีหกหกจึงจะได้เงินอุดหนุนแสนห้าแต่ เดตมาตรการเงินอุดหนุนแสนห้าล่าสุดจากประชาชาติรายละเอียดน่าจะครอบคลุมทั้งหมดโดยแบ่งเป็นหนึ่งรถนำเข้าเดดไลน์ต้องจดทะเบียนสิ้นปีหกหกจึงจะได้เงินอุดหนุนแสนห้าแต่หลายค่ายกังวลว่าจะจดทะเบียนไม่ทันสิ้นปีไม่ได้กังวลเงินอุดหนุนหมดสิ้นกันยานี้แต่อย่างใดสองรถที่ผลิตในประเทศจะยังได้เงินอุดหนุนต่อไปถ้าผลิตในประเทศในปีหกเจ็ดถึงหกแปดจะยังได้รับเงินอุดหนุนแสนห้าต่อไปรายละเอียดตามเนื้อข่าวสามมาตรการ เอฟ สามจุดห้า หมายถึงการต่อมาตอนการในส่วนรถนำเข้าพวกที่รอมาตรการนี้คือ สามจุดหนึ่ง ค่ายใหม่ที่เข้ามาร่วมโครงการ เอฟ สองจุดศูนย์ ไม่ทัน เอฟ สามจุดศูนย์ เป็นเรื่องการผลิตแบตในประเทศและยังไม่พร้อมตั้งโรงผลิตในประเทศทันปีหกเจ็ดถึงหกแปด สามจุดสอง ค่ายเดิมที่ใช้สิทธินำเข้าไปแล้วแต่ยังไม่พร้อมที่จะผลิตในประเทศทันต้นปีหกเจ็ดต่อเนื่องเพราะโรงยังไม่เสร็จรวมทั้งยังมีรถบางรุ่นที่นำเข้ามาไม่ทันจึงต้องการใช้สิทธินำเข้าต่อเพื่อรอในระหว่างที่โรงยังไม่พร้อมผลิตส่วนการจ่ายเงินขอนำเนื้อข่าวมาลงรอลุ้นอรการันดอ EV ชุดใหม่นายเกรียงไกรพัฒนาพรรองอธิบดีกรมสรรพสามิตในฐานะโฆษกกรมสรรพสามิตกล่าวว่ามาตรการ EV สามจุดห้า ต้องรอจัดตั้งรัฐบาลและมีคณะรัฐมนตรีครมชุดใหม่ก่อนรวมถึงต้องรอให้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติบอร์ด EV ขึ้นมาก่อนด้วยจึงจะมีการพิจารณาเรื่องนี้ต่อเช่นเดียวกับมาตรการส่งเสริมเรื่องการผลิตแบตเตอรี่ในประเทศไทยก็ต้องรอเช่นเดียวกันนายเกรียงไกรกล่าวอีกว่าในช่วงก่อนจะถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้มาตรการ EV สาม ยังคงมีอยู่ซึ่งผู้ประกอบการที่เข้าร่วมยังสามารถนำเข้ารถ EV มาจำหน่ายภายใต้มาตรการได้อยู่ขณะที่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นการผลิตในประเทศเท่านั้น แต่จะยังคงได้รับในส่วนเงินอุดหนุน คันละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทอยู่ แต่กรณีรถ EV นำเข้าจะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีแล้ว ส่วนกรณีที่ผู้ประกอบการจะขยับขึ้นราคารถ EV ช่วงปลายปีนั้น ถ้าเป็นรถ EV ที่อยู่ในโครงการที่มีการทำ มาว ไว้กับกรมสรรพสามิตไม่สามารถปรับราคาได้ทันที ต้องมีการพิจารณาโครงสร้างราคา และได้รับการอนุมัติก่อน อย่างไรก็ดี หากผู้ประกอบการต้องการขายในราคาที่แพงขึ้น ก็จะไม่ได้รับการอุดหนุน และสิทธิประโยชน์ทางภาษีจากรัฐบาลนายเกรียงไกรกล่าว ทั้งนี้ การจ่ายเงินอุดหนุนตามมาตรการดังกล่าว กรมได้รับงบประมาณมาทั้งสิ้นกว่า สองพันเก้าร้อย ล้านบาท ซึ่งจนถึงปัจจุบันได้มีการจ่ายเงินอุดหนุนให้แก่ผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการไปแล้ว สาม ครั้ง ไตรมาสละ หนึ่ง ครั้ง เป็นเงินรวม แปดร้อยเจ็ด ล้านบาท แบ่งเป็นเงินอุดหนุนรถยนต์ EV ห้าพันสองร้อยสิบเก้า คัน จำนวน เจ็ดร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท และรถจักรยานยนต์ EV หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้า คัน จำนวน ยี่สิบสี่จุดหก ล้านบาท เร่งจ่ายเงินอุดหนุน คิว สอง ขณะเดียวกันอยู่ระหว่างเตรียมจ่ายเงินอุดหนุนสำหรับไตรมาส สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีก เก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท แบ่งเป็นรถ EV หกพันสองร้อย คัน เป็นเงิน เก้าร้อยสามสิบห้า ล้านบาท และรถจักรยานยนต์ EV สองพันห้าร้อย คัน เป็นเงิน สี่สิบห้า ล้านบาท ตอนนี้มีเงินเหลือสำหรับจ่ายเงินอุดหนุนในไตรมาสสุดท้าย หรือภายในสิ้นเดือนกยนี้อีก หนึ่งพันแปดสิบห้า ล้านบาท ซึ่งคงไม่เพียงพอ โดยเราได้ขอตั้งงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวม สี่หมื่น ล้านบาท เพื่อรองรับการจ่ายเงินชดเชยตามมาตรการโฆษกกรมสรรพสามิตกล่าว ดังนั้น การจ่ายเงิน ยังไงก็ต้องจ่ายต่อเนื่อง แม้จะสิ้นปีงบประมาณ หกสิบหก ปีงบประมาณ หกสิบเจ็ด ก็ยื่นขออนุมัติเบิกจ่ายเงินมาเพิ่มจากปีงบประมาณใหม่
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล